สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกโยคะบอลกันนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการ balancing แล้วก็ยกขาขึ้นข้างหนึ่งนะคะ เรามาเริ่มจากก้าวขาขวาไปข้างหน้า แล้วก็ยกขาซ้ายขึ้นค่ะ มือขวาของเราแตะบอลไว้นะคะ แล้วมือซ้ายของเรากางออกเลย ค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค แล้วต่อกันอีกท่านะคะ เป็นท่านัตตราชาหรือว่าศิวะร่ายรำ มือขวาแตะที่บอลนะคะ มือซ้ายจับเท้าซ้ายส่งขึ้นด้านบน ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราทำข้างขวา ตอนนี้เรามาที่ข้างซ้าย แล้วก็ต่อกันสองท่าเหมือนเมื่อกี้เลย เริ่มจาก balancing ตัวเองก่อน กางแขนทั้งสองข้างออกนะคะ เราจะค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วต่อกันที่นัตตราชาเลย มือซ้ายค่ะแตะไว้ที่บอล มือขวาของเราจับที่หลังเท้านะคะ แล้วค่อยๆส่งขึ้นด้านบน ทรงตัวไว้ให้อยู่ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคดีมากค่ะ ต่อไปท่าวีรพัฒาสนะเอ หรือว่าท่านักรบหนึ่งนะคะ ก้าวขวาก่อนเลย งอเข่าขวาให้ตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะคะ ลองเช็คเข่าตัวเองก่อน ได้ฉาก เก้าสิบ องศาหรือยัง แล้วกดสะโพกลงไปเยอะๆ จากนั้นวาดแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ ตามองตามมือซ้ายไปเลย ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ไปต่อกันที่ท่าสามเหลี่ยมกลับด้านค่ะ มือซ้ายของเรานะคะ หลังมือซ้ายแตะไว้ที่บอล มือขวายกขึ้น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ แล้วเราจะทำเซตเหมือนเมื่อกี้นะคะ สองท่าเหมือนกันค่ะ แล้วก็กลับไปทำที่ด้านซ้าย เราก้าวขาซ้ายขึ้นมาค่ะ แล้วเช็คเข่าตัวเองนะคะ เข่าซ้ายตั้งฉาก เก้าสิบ องศา แล้วกดสะโพกลงไป มือซ้ายแตะบอลไว้ แขนขวาวาดขึ้นเหนือศีรษะตามมองตามปลายมือขวาไปค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ต่อไปเลยนะคะ สามเหลี่ยมกลับด้าน วางหลังมือขวาไว้ที่บอล ยกมือซ้ายขึ้นมา ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ แล้วเราก็ดึงขากลับมา แล้วเราจะไปต่อกันที่ท่าพักนะคะ นี่เป็นท่าพักของบอลในท่ายืนค่ะ แล้วเดี๋ยวเซตต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นการนั่งบอลนะคะ เราจะมานั่งตรงจุดศูนย์กลางของลูกบอลนะคะ แล้วกางขาออก balance ตัวเองให้ดีก่อน เสร็จแล้วให้เรากางขาทั้งสองข้างออก เป็นท่ายักษ์ค่ะ ปลายเท้าทั้งสองข้างหันออกจากด้านข้างเลย เรามาเริ่มด้วยแขนขวานะคะ วางศอกขวาลงที่หัวเข่าขวายืดข้างซ้ายของตัวเองลงไปเยอะๆ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าดึงตัวขึ้น แล้วกลับไปทำอีกข้างหนึ่งค่ะ วางศอกซ้ายลง ยืดสีข้างทางด้านขวา ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดีมากค่ะ เสร็จแล้วหายใจเข้าให้เราค่อยๆยกตัวขึ้น หายใจออกวางมือลง นี่เรียกว่าท่านั่งพักนะคะ มือของเราจะอยู่ด้านข้าง ต่อไปเลยค่ะ เราจะมายืดขาทั้งสองข้าง ท่านี้เหมือนท่าดันดาสนะในท่านั่งนะคะ แต่เราจะใช้กับบอล ให้เราเอามือทั้งสองข้างจับบอลไว้นะคะ หน้าผากแนบชิดติดกับหน้าแข้งถ้าทำได้ค่ะ ทั้งสองข้างยืดตรงนะคะ ดีมากค่ะ ค้างไว้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วค่อยๆ พยุงตัวก่อนนะคะ แล้วยืนด้วยส้นเท้า ค่อยๆกางแขนทั้งสองข้างออก เงยหน้าขึ้น ท่านี้ช่วย balance ตัวเองนะคะ ค้างไว้ก่อน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดีมากค่ะ แล้วเอามือจับบอลไว้นะคะ ค่อยๆพยุงตัวเองกลับมานั่งท่าเดิมค่ะ เราจะไปต่อกันเลยนะคะ ก้าวขาขวาออกด้านข้าง เราจะทำ side stretch นะคะ ยืดสีข้างทางด้านข้าง แล้วขาทางด้านขวาตึงนะคะ มือขวาแตะไว้หน้าขาขวาแล้วค่อยๆสไลด์ลงไป พร้อมกับเอนตัวไปด้านขวา เงยคอมองตามท้องแขนซ้าย สาม สอง หนึ่ง แล้วดึงตัวกลับมา แล้วเราไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลย ถ้าทรงตัวอยู่แล้วเราก็สไลด์ไปทางด้านซ้าย มือซ้ายจับข้อเท้าซ้ายไว้นะคะ ค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดมือลงแล้วกลับไปท่านั่งเตรียม ค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนบ้างนะคะ เราใช้หลังค่ะ เราจะใช้บอลในการนวดหลัง เริ่มด้วยท่าสะพานนะคะ หรือว่า bridge pose เราเอาหลังแนบไปกับบอลแล้วค่อยๆดันตัวขึ้น ให้ขาของเราเหยียดตึงนะคะ แล้วค่อยๆวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ แล้วค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆสไลด์ตัวกลับลงมานั่งเหมือนเดิมนะคะ มือจับบอลประคองบอลไว้ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปที่ท่า Wheel Pose กันค่ะ ก็คือสะพานโค้งเต็มเลย เอาหลังแตะบอลไว้ค่ะ แล้วค่อยๆสไลด์ขึ้นไป แล้วค่อยๆก้าวขามาใกล้บอลอีกนิดนะคะ เพื่อผลักตัวเองให้นอนลงไปแนบกับบอลเลย มือของเราค่อยๆแตะไปที่พื้นนะคะ พร้อมกับขาให้เราค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้บอลอีกนิดค่ะ มือของเราแตะถึงพื้นแล้ว ค่อยๆพยุงนะคะ อย่าเพิ่งรีบ ทรงตัวให้อยู่ ขยับขาเข้าใกล้บอลเท่าที่จะทำได้นะคะ มือของเราถ่ายน้ำหนักไปที่มือด้วย แล้วยืนด้วยปลายเท้าค่อยดันตัวขึ้นค่ะ ดันหน้าอกไปข้างหน้าเยอะๆ ค้างไว้สักครู่นะคะโอเคค่ะ แล้วให้เราค่อยๆกลับมา ทิ้งน้ำหนักตัวไว้ที่บอล แล้วค่อยๆขยับขานะคะ ให้เราค่อยสไลด์ตัวลงไปนั่งเหมือนเดิม แล้วค่อยใช้มือของเราประคองบอลไว้นะคะ ค่อยๆสไลด์ตัวลงมา ไปต่อเลยค่ะ ท่านี้เรียกว่า Side Stretch A หรือว่าท่าหน้าต่างนะคะ ให้เรายืนด้วยเข่าข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่งของเราเหยียดตึงค่ะ มือทางด้านซ้ายของเราแนบไว้กับบอลแล้ววาดมือขวาขึ้นมา ท่านี้ยืดสีข้างทางด้านขวานะคะ ท่านี้ค่อนข้างสบายเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าดึงตัวกลับขึ้นมา แล้วเดี๋ยวมีท่าเชื่อมเลยนะคะ ท่านี้มี option นะคะ option แรกให้เราเกี่ยวไว้ที่หัวนิ้วโป้งของตัวเองแล้วดึงขึ้น หรือว่าจับไว้ที่ฝ่าเท้า หรือว่าอีก option หนึ่งนะคะ ให้เราสามารถจับได้เลยที่ส้นเท้า เลือก option ที่ตัวเองไหวนะคะ แล้วค้างไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆวางเท้าลงนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำต่ออีกข้างหนึ่งนะคะ เซตนี้เหมือนกันเลย Side Stretching เอ บี ต่อเนื่องค่ะ ค่ะ วางสีข้างของเราแนบไว้กับบอลนะคะ เพื่อพยุงตัวเองให้อยู่ สีข้างของเราจะถูกยืดแบบสบายๆค่ะ สาม สอง หนึ่ง ดีมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ option นี้เลือกตามที่ตัวเองไปไหวนะคะ แล้วค้างไว้ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ เรามาต่อกันด้วยท่า plank กับบอลนะคะ เราใช้ศอกของเราปักลงไปที่บอลเลยแล้วมือประสานกันไว้นะคะ จิกเท้าทั้งสองข้างขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้น ค้างไว้นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆลดสะโพกลงวางเข่า ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำท่า Baby Pose กันกับบอล เป็นท่าพักอีกท่าหนึ่งสำหรับท่านั่งนะคะ เมื่อกี้เรามีท่ายืน พัก ท่านี้เป็นท่านั่งพักกับบอลค่ะ ยืดหลังของเรา ถ้าวางศีรษะได้วางลงนะคะ แล้วท่าต่อไปของเราจะเป็นท่างูกับบอลค่ะ ให้เราประสานมือวางที่บอลแล้วสไลด์บอลไปพร้อมกับสไลด์ตัวแนบกับบอล วางหน้าขาแนบกับพื้นนะคะ แล้วค้างไว้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่อยๆดึงตัวกลับขึ้นมา แล้วนั่งทับลงไปนะคะที่เท้า แล้วเราจะมาพักกันที่ท่า Baby Pose หรือว่าท่า Child Pose ของเราค่ะ ถ้าใครทำเองนะคะ สามารถปรับเวลาได้ตามความเหมาะสมนะคะ อาจจะค้างท่าไว้นานถึง สิบ ลม หรือว่า สิบห้า ลมก็ได้นะคะ ในแต่ละโพส หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะมีท่าใหม่ๆมาเพิ่มนะคะ